จริงๆไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ผมก็เป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ ที่เรามองเห็นความไม่ยุติธรรม เรามองเห็น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในบ้านในเมืองของเราที่มันบิดเบี้ยวบิดพลิ้ว วันนี้มันนั่งอยู่กันเฉยๆไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องออกมาร่วมกับพ่อแม่พี่น้อง เพราะเราก็คือคนหนึ่งที่เรารักชาติไม่ใช่เฉพาะไอ้พวกกปปสที่มึงบอกว่ามึงรักชาติพวกกูก็รักชาติไม่แตกต่างกันจากมึงหรอกสุเทพเทือกสุบรรณ พี่น้องครับ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ ในเรื่องของการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญโดยปกติทั่วไป เป็นศาลที่เป็นองค์กรอิสระ มีหน้าที่ในการพิจารณาว่าฝ่ายนิติบัญญัติออกกฎหมายมา ว่ากฎหมายใดที่ออกมาแล้วนั้น จะขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่อำนาจหน้าที่เขามีอยู่แค่นั้น แต่ศาลรัฐธรรมนูญในปัจจุบัน ทำตัวเกินกว่าอำนาจหน้าที่ของตัวเอง ก้าวล่วงอำนาจทั้งฝ่ายบริหารก้าวล่วงอำนาจทั้งฝ่ายนิติบัญญัติ เดิมทีผมเคยเข้าใจ ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ มีหน้าที่ตัดสินพิจารณาข้อพิพาทตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญที่เขาได้บัญญัติไว้ การแก้ไขที่มาของสว ก็เป็นอำนาจหน้าที่ ของฝ่ายนิติบัญญัติ แต่ศาลรัฐธรรมนูญ ออกมา พิจารณาบอกกับ ผู้ที่ถูกร้องว่า ถ้าหากว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องของที่มาของสวจากสวที่มาจากการสรรหาให้มาเป็นการเลือกตั้งนั่นก็เท่ากับว่าจะเป็นการถอยหลังเข้าคลอง นอกจากถอยหลังเข้าคลองเนี่ยพี่น้อง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังใช้จินตนาการของตัวเองไปตัดสินถึงอนาคตว่าถ้าหากสวที่มาจากการเลือกมาจากการสรรหาแล้วเปลี่ยนมาเป็นการเลือกตั้งกลัวว่าจะเป็นสภาผัวเมียครับพี่น้อง แต่ผมอยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ครับว่า โดยทั่วไปแล้ว หน้าที่ในการแก้ไขกฎหมายเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสสและสว แต่วันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญก้าวล่วงอำนาจทำให้กระบวนการยุติธรรมนั้นบิดเบี้ยวไป แม้แต่กระทั่งฝ่ายบริหารก็คืออำนาจในการบริหาร ราชการแผ่นดินออกนโยบายดำเนินนโยบายต่างๆเป็นหน้าที่ของรัฐบาล รัฐบาลมีโครงการจะสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง ศาลรัฐธรรมนูญใช้ความเห็นส่วนตัวนั่งอยู่บนบัลลังก์ บอกว่าถ้าเกิดใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูงคนไทยยังไม่พร้อมที่จะใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูง ถามว่ามึงอะตัดสินยังไง ว่าคนไทยไม่พร้อมที่จะใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูงก็ใช่ดิครับ ศาลรัฐธรรมนูญพวกคุณมีรถเบนซ์ประจำตำแหน่ง ใช่สิครับ พวกคุณมีเงินเดือนกินมีเงินเติมน้ำมันแต่กับประชาชนคนรากหญ้ารถสักคันยังไม่มีเขาจะเดินทางเข้ามากรุงเทพมาทำธุรกิจมาทำกิจการการค้ามาธุระเขาไม่มีรถเขาก็ต้องการใช้รถไฟ ถามว่าไอ้รถไฟความเร็วต่ำตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเราใช้มากันจนถึงทุกวันนี้มันยังใช้ได้อยู่ละครับ วันดีคืนดีก็ตกรางวันดีคืนดีก็เกิดอุบัติเหตุ เราต้องการรถไฟฟ้าความเร็วสูง เพื่อที่จะเอาไปใช้ ในเรื่องของการขนส่งสินค้าใช้ในเรื่องของของการขนส่งมวลชนภาคประชาชนประชาชนได้ประโยชน์ แต่กับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตอนแรกผมเข้าใจนะครับนั่งดูตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตอนแรกเข้าใจว่าดู Blue Sky Channel ถอดแบบกันมาจาก Blue Sky Channel เลย วันนั้นเราพี่น้องครับ เขาใช้ทัศนคติส่วนตัว เอามาพิจารณา แล้วผมอยากจะถามศาลรัฐธรรมนูญสิครับว่า สิ่งที่ผ่านมาที่คุณได้ทำกับฝ่ายประชาชน สิ่งที่คุณตัดสินผิดพลาดหลายต่อหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคสามพรรคโดยที่ไม่ให้ฝ่ายผู้ถูกร้องชี้แจง ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินคดีของลุงสมัครสุนทรเวชตอนหลังมาก็บอกว่าตัวเองตัดสินผิดพลาดแล้วก็ไม่ได้มีการว่าจะลาออกจะรับผิดชอบแต่อย่างใดได้แต่แค่บอกว่าตัวเองตัดสินผิดพลาดนี่คือผลงานของศาลรัฐธรรมนูญครับพี่น้อง ถ้าถูกใจปรบมือได้นะครับ พี่น้องครับ วันนี้ อำนาจบริหารตุลาการนิติบัญญัติ ซึ่งโดยปกติแล้วมันจะต้องถ่วงดุลกัน ไม่มีการที่จะมาก้าวล่วงอำนาจกันอย่างนี้ แต่วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาออกมารับลูกรับสถานการณ์ เห็นไหมครับที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญตัดสินกรณีที่ม็อบ พรรคประชาธิปัตย์นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ ชุมนุมกันยึดสถานที่ราชการปิดถนนหนทางชุมนุมผิดกฎหมายใช้อาวุธ ฝ่ายพรรคเพื่อไทยฝ่ายประชาชน ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้พิจารณาว่าการชุมนุมของนายสุเทพเทือกสุบรรณทำผิดรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดหรือไม่ เพราะนั่นเป็นการชุมนุมที่จะล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยประกาศยึดอำนาจ บริหารตุลาการนิติบัญญัติอย่างชัดเจนต้องการที่จะตั้งสภาประชาชน มีการยึดสถานที่ราชการถามว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยังไงครับ บอกว่าการยึดสถานที่ราชการณสถานการณ์ในเวลานี้ ก็เข้าสู่ภาวะการยุบสภาและกำลังจะเลือกตั้ง เหตุการณ์การยึดสถานที่ราชการก็ไม่เกิดขึ้นแล้ว แต่พี่น้องครับ การกระทำความผิดของม็อบกปปสมันสำเร็จอย่างชัดเจน แต่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินตามสถานการณ์เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่น้องมาดูกันอย่างนี้ผมยกตัวอย่างเอาให้เห็นกันชัดๆสมมุติว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ผมเอาลูกสาวของตุลาการเนี่ยเอามาข่มขืนแล้วก็ข่มขืนแล้วก็ข่มขืน แล้วพอเสร็จแล้วผมส่งเอาคืนศาลรัฐธรรมนูญ นั่นก็เท่ากับว่าอะไรครับ ผมที่ผมเอามาข่มขืนเนี่ยสถานการณ์ของผมในเวลานี้คือกูข่มขืนไปแล้วแล้วกูเอาลูกสาวไปคืนมึงสถานการณ์ของกูในเวลานี้กูไม่ได้ข่มขืนลูกสาวมึงแล้วเพราะฉะนั้นกูไม่มีความผิดอย่างนั้นใช่ไหมศาลรัฐธรรมนูญ แล้วพี่น้องครับ วันนี้ ดี เอส ไอ ยื่นคำร้องขอให้มีการออกหมายเรียกนายสุเทพเทือกสุบรรณให้มีการออกหมายจับ นายสุเทพเทือกสุบรรณในกรณีที่ไม่ยอมมาขึ้นศาลไม่ยอมมาตามหมายเรียก ของเจ้าหน้าที่ ศาล ทรงมีเมตตาครับ พิจารณา ถอนหมายจับของนายสุเทพเทือกสุบรรณและอีกสามสิบสามแกนนำของกลุ่มกปปสในข้อหากบฏเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ครับพี่น้อง ศาลเมตตานะครับ เพราะด่ามันไม่ได้เดี๋ยวมันโดนข้อหาหมิ่นศาล ไม่อยากไปรายงานตัวครับพี่น้อง คนเสื้อแดงทำอะไรก็ผิด แต่กับอีกฝั่งหนึ่งทำอะไรก็ถูก เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันมีเส้น แล้วผมอยากจะบอกไปยังเส้นของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ได้ฉายาว่าผมไม่หวีหีไม่ล้างเนี่ย ผมอยากจะบอกไปยังพวกคุณว่า คุณให้สุเทพเทือกสุบรรณประกาศจะยึดทรัพย์นายกยิ่งลักษณ์ คุณคิดว่าถ้าหากว่าคุณทำได้ คุณจะเอาทรัพย์นายกยิ่งลักษณ์ทรัพย์ของตระกูลชินวัตร เอาไปเป็นของคุณแต่คุณอย่าลืมนะครับถ้าฝ่ายคุณพ่ายแพ้ฝ่ายประชาชนชนะไอ้ทรัพย์ของคุณที่คุณมีมากมายมหาศาลตามที่นิตยสารต่างประเทศเขาประกาศชัดว่าพวกคุณรวยอันดับหนึ่งที่สุดในโลกเราจะเอามาเป็นของประชาชน เราจะประกาศยึดที่ดิน ของอีผมไม่หวีหีไม่ล้างนี่ละ เอามาแจกให้ประชาชน เราประกาศ ว่าเราจะยึดทรัพย์ถ้าหากว่ามันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ประชาชน เอาธุรกิจกิจการอะไรทั้งหลายกระจายให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนเอาไปสิบล้าน คนที่ออกมาต่อสู้เอาไปสิบล้านทหารที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนเอาไปกองพันละร้อยล้านก็ยังเหลือครับพี่น้อง นอกจากกองพันที่เอาไปแล้วเนี่ยต่างประเทศที่สนับสนุนธุรกิจของมันเราก็จะแบ่งให้ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐไม่ว่าจะเป็นกัมพูชากูจะแบ่งแม่งให้หมดกูจะดูซิว่ามึงจะเหลืออะไร สงสัยก็คงจะเหลือแต่ผมไม่หวีหีไม่ล้างเนี่ยแหละครับ หยุดได้แล้ว พอได้แล้ว ประเทศชาติกำลังจะเข้าสู่การพัฒนา ประชาชนกำลังจะกินดีอยู่ดี เรากำลังจะมีประชาธิปไตยที่เบ่งบาน และถามว่าวันนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณ ประกาศชัดบอกว่ายึดอำนาจประชาชนตั้งสภาปฏิรูป พี่น้องครับ สภาปฏิรูปเนี่ยผมไม่ได้ว่า แต่ที่ผ่านมาเนี่ยสิบเก้ากันยาเนี่ย ปีสี่เก้าเนี่ย ทหารเนี่ยออกมาทำรัฐประหารยึดอำนาจบอกว่าตัวเองนั้นเป็นอำนาจแห่งองค์รัฐาธิปัตย์ จะยิงใครก็ไม่ผิดจะจับใครขังคุกก็ไม่ผิดจะปลดใครก็ไม่ผิดเพราะได้อำนาจรัฐาธิปัตย์ วันนี้สุเทพประกาศชัด บอกว่าจะยึดอำนาจเพื่อที่ตัวเองจะได้อำนาจรัฐาธิปัตย์ ถ้าหากว่าสุเทพชนะ สุเทพจะประกาศกฎหมายอะไรก็ได้ ถ้าหากสุเทพชนะสุเทพจะปลดใครก็ได้ ถ้าหากสุเทพชนะสุเทพจะทำอะไรกับประเทศนี้ก็ได้ ถามว่าพี่น้องจะยอมหรือครับพี่น้อง เพราะอะไรครับ ถามว่าทำไมสุเทพทำได้ก็เพราะเขาเป็นรัฐาธิปัตย์คำสั่งของนายสุเทพเทือกสุบรรณถือว่าเป็นกฎหมายไงครับพี่น้อง เหมือนกับตอนปีสี่เก้า ที่สนธิบุญยรัตกลิน ออกมายึดอำนาจทำรัฐประหารบอกว่าตัวเองเป็นอำนาจรัฐาธิปัตย์ ประกาศคปค ฉบับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปลดนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี องค์กรอิสระ ตุลาการศาลศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ตุลาการนะแล้วมันก็แต่งตั้งชุดนี้เป็นตุลาการซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ศาลมันตัดสินโดยใช้คนหมู่มากแต่ไอ้พวกประชาธิปัตย์มันไม่บอกครับว่าพวกมากลากไปมันบอกว่าสภาเราเนี่ยเป็นสภาพวกมากลากไปแต่ศาลรัฐธรรมนูญพวกมากลากไปมันไม่เคยพูดจ้ะพี่น้อง เพราะนั้นแล้วพี่น้อง ถ้าหากว่าวันนี้ เราปล่อยให้เขาย่ำยีหัวใจของประชาชน ปล่อยให้เขายึดอำนาจได้สำเร็จ สิ่งที่เขาจะให้เรามานั่นคือความเป็นเผด็จการ เพราะอะไร นายสุเทพเทือกสุบรรณ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันที่ สิบ เมษายน นายสุเทพเทือกสุบรรณ เป็นผู้ที่วางแผนการ เป็นผอ.สอ สช รักษาความสงบเรียบร้อยใช้กำลังทหารเข้าปราบปรามประชาชน ประชาชนสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บ สิบเก้า เมษายน สิบเก้า พฤษภาปี ห้าสาม นายสุเทพเทือกสุบรรณใช้กำลังทหารกระชับวงล้อมปราบปรามประชาชนประชาชนล้มตายไปเกือบร้อยบาดเจ็บอีกพันกว่า สองพันกว่า ถามว่านายสุเทพเทือกสุบรรณโปรไฟล์ของมันมันเหี้ยมโหดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วและถามว่าครั้งนี้ถ้ามันยึดอำนาจสำเร็จมันจะไม่เปลี่ยนประเทศของเราเป็นเผด็จการหรอครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ วันนี้ ถ้าหากว่าเรานั่งอยู่กับที่ โดยที่เราไม่ออกมาแสดงพลังและจุดยืนของเรา ว่าเราต้องการที่จะรักษาสิทธิ์รักษาเสียงของเรา ถึงแม้ว่าคุณจะมีการศึกษาดีกว่าเราถึงแม้ว่าเราจะไม่มีการศึกษาดีเท่ากับคุณแต่ผมกับคุณผมกับมึงก็มีค่าเท่าเทียมกันจำไว้ หลักประชาธิปไตยมันมีแค่นี้ครับ แต่อีกฝั่งหนึ่ง ถมถุยเหยียบหยามฝ่ายประชาชน บอกว่าคนที่เห็นต่างเป็นคนโง่ บอกที่คนออกมาต่อต้านเป็นทาสทักษิณ ใครที่ไม่เห็นด้วยเป็นคนชั่วไม่รักชาติ แล้วผมถามหน่อยสิครับพี่น้องครับไอ้คนที่มันรักชาติ คนที่มันไม่ชั่วและเป็นคนดี ถ้าหากว่ามึงเป็นคนดีเป็นคนรักชาติจริงแล้วจะทำให้ประเทศชาติณวันนี้เสียหายทำไมเล่า เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง ถ้าวันนี้เราปล่อยมันไป กบฏวันนี้มันเตรียมที่จะถูกปล่อย มันนากระบวนการยุติธรรมมองดูกระแสทหารขนรถถังเข้าราบสิบเอ็ดขนรถถังเข้าราบสิบเอ็ดดูแล้ว ว่าฝ่ายประชาชนจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่พี่น้องครับ ไม่มีใครหรอกครับที่จะเป็นฝ่ายชนะประชาชนถ้าหัวใจของประชาชนเรียกร้องหาเสรีภาพและสิทธิความเสมอภาคร่วมกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำ นั่นคือความรักที่เราจะต้องรักซึ่งกันและกัน เราจะต้องจับมือกันไว้ และเดินหน้าไปด้วยกัน ถ้าหากว่าทหารเอารถถังออกมายึดอำนาจทำรัฐประหาร สิ่งที่เราต้องทำ นั่นก็คืออะไรครับ หลบก่อน อย่าเพิ่งเข้าปะทะ อย่าไปทำเหมือนลุงนวมทองไพวันครับโชคดีครั้งแรกเนี่ย เอารถ แท็กซี่วิ่งพุ่งชนรถถังไม่เสียชีวิต ครั้งที่สองด้วยจิตวิญญาณและหัวใจอุดมการณ์ของตัวเอง ถึงขนาดไปผูกคอตาย ผูกคอตายและทิ้งจดหมายไว้ว่าตัวเองไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหารในครั้งนั้น สิ่งที่เราไม่ต้องการจะเห็นนั่นคือลุงนวมทองไพวันคนที่สองลุงนวมทองไพวันคนที่สามคนที่สี่และคนที่ห้าเราไม่ต้องการเห็น เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง วันนี้ ขึ้นอยู่กับละกับพละกำลังของพ่อแม่พี่น้อง ว่าท่านจะแสดงแสนยานุภาพให้เขาเห็นแค่ไหน ว่าประชาชนตื่นตัวทางการเมืองมากแค่ไหน พอกันทีครับ ไก่วาทกรรมดูถูกเหยียดหยามประชาชนว่าไอ้ฝั่งนั้นโง่ไอ้ฝั่งนี้ควายเป็นทาสทักษิณทักษิณซื้อไปเรียบร้อยแล้วผมอยากจะถามจริงๆทักษิณมีเงินสักเท่าไหร่ที่ทักษิณเนี่ยซื้อไปทั้งโลกแล้วเนี่ยทุกวันเนี่ย สื่อ บี บี ซี รอยเตอร์ สื่อต่างประเทศรายงานข่าวที่ไม่ถูกใจม็อบกปปส ไอ้ม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณก็บอกทักษิณซื้อไปแล้ว รัฐมนตรีหญิงของสหรัฐอเมริการัฐมนตรีการต่างประเทศ ออกมาบอกว่าการชุมนุมของนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นการการทำลายประชาธิปไตยมันก็บอกว่าทักษิณซื้อไปแล้ว ใครต่อใครที่ออกมา ต่อว่าพวกมันมันบอกว่าเป็นทาสทักษิณทักษิณซื้อไปหมด แต่ผมอยากจะถามหน่อยครับว่าทักษิณมีเงินสักเท่าไหร่ถ้าทักษิณรวยจริงป่านนี้ที่นี่เต็มไปด้วยลูกปืนเต็มไปด้วยกระสุนเต็มไปด้วยปืนยิงกับพวกแม่งแล้ว เอาละครับนายกทักษิณ วันนี้ประชาชนพร้อมลุย แล้วคุณพร้อมที่จะลุยหรือเปล่า แต่ถ้าคุณยังคิดที่จะยอมกราบต่ออำมาตย์ต่อไป ประชาชนเขาก็จะเริ่มรู้สึกท้อแท้และเหนื่อยหน่ายเพราะถามว่าวันนี้ประชาชนอึดอัดประชาชนเขาตาสว่างกันทั้งแผ่นดินแล้ว ประชาชนตาสว่างตั้งแต่เห็นไอ้เหี้ยสั่งฆ่าอีหาสั่งยิงมันยิงประชาชน นายกทักษิณครับ ถ้าท่านดูอยู่ อยากจะบอกให้ท่านรู้ ว่าประชาชนต้องการจะเอาอีเหี้ยสั่งฆ่าอีหาสั่งยิงมันเข้าคุกลงนาม ไอ ซี ซี ได้แล้ว ถ้ายึดอำนาจจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยเดินขึ้นภาคเหนือเดินขึ้นภาคอีสานร่วมกันต่อต้านกบฏที่โค่นอำนาจของประชาชนใช่ไม่ใช่พี่น้อง เอาไม่เอา สู้ไม่สู้ สู้เพื่อประชาธิปไตย เพื่อลมหายใจของเรา เพื่อเราจะเอาเสรีภาพ ความเสมอภาคของเรากลับคืนมาสู่ประชาชนถูกไหมครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ ยังมีอีกไหมฮะมีอีก โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยปาเข้าไปตีสอง วันหลังมาพบกันใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ